วันนี้จะได้มาคุยกับคนที่ใช้นวัตกรรมวัฒนชีวาตั้งแต่เริ่มต้นเลย คือประมาณสักสองปีแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณมาดามจูคุณพิมพรนะคะ ทำไมถึงเป็นยุคบุกเบิกคะคุณ
ค่ะ โอ้โห มันก็จะต้องแบบของดีอะนะ ก็ต้องเริ่มกินก่อนเลย
แสดงว่ามีปัญหาสุขภาพอยู่แล้ว แล้วก็พอเริ่มได้ยินว่ามีนวัตกรรมวัฒนชีวาก็เลยทดลองใช้นะคะ
ใช่ค่ะ
ปัญหาสุขภาพตอนนั้นคืออะไรคะ
จริงๆก็เป็นการเสื่อมไปตามวัยนะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือเริ่มที่จะเข้าสู่ในช่วงที่ใกล้ๆเขาเรียกวัยทองหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีอาการในเรื่องของข้อเข่าเสื่อม
อืม อืม
สายตาที่แบบว่าใช้มาเยอะเนี่ยมันก็เริ่มเป็นมีอาการในลักษณะของวุ้นในตาเสื่อม แล้วก็การนอนอะไรต่างๆเนี่ยมันคือตื่นเช้ามาเนี่ยมันก็เริ่มมีอาการเพลียๆเพราะว่าทำงานเยอะ
อืม
เป็นคนเป็น
อืม
working woman ที่แบบทำงานเยอะมาก
ตื่นเช้ามาเพลียๆเพราะว่านอนน้อยหรือเปล่าคะคุณ
จริงๆบางวันเนี่ยนอนเยอะนะ แต่ว่ามันก็ยังเพลียตื่นขึ้นมาเนี่ยมันไม่สดชื่น
อืม อืม
พอไม่สดชื่นเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกมันไม่ wellness เนี่ยมันก็รู้สึกแบบว่ามันไม่กระฉับกระเฉงไม่อะไรเงี้ย ก็พยายามคิดมองหาตัวช่วยตลอดเวลาว่าเฮ้ยมันมีอะไรนะที่จะช่วยทำให้เราได้ดีขึ้น
อืม
คือ คือเป็นคนที่ไม่ชอบทานยา
อืมแล้วไปทราบไปรู้จักนวัตกรรมวัฒนชีวาจากไหนคะ
ก็ดูจากการที่อาจารย์พิเชษฐ์อะค่ะ ท่านไลฟ์สดอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็เลยฟังจนอินใช่ไหมเหมือนโดนสะกดจิตประมาณนั้นไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ พอ พอดูแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเราคือเป็นคนที่สนใจเรื่องนี้อยู่แล้ว แล้วเวลาดูเนี่ยก็คือว่าจงดู
อืม
ดูซ้ำ ดูตอนนี้แล้วดูอีกหลายๆตอน คือดูจนให้ ให้เกิดความมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่อาจารย์พูดเป็นวิทยาศาสตร์ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย เออ เราก็เรียนรู้ได้นะ แล้วเรื่องเหล่านี้เนี่ย แล้วขณะเดียวกันพออาจารย์พูดปุ๊บ เราก็ไปศึกษาจากที่ต่างๆด้วย จาก เอ่อ บทความจากต่างประเทศอะไรต่างๆ เอ้ย มันมี T เซลล์ มันมี telomere อะไรต่างๆเนี่ย ก็มีความสนุก แล้วก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ มันจะต้องใช้บ้าง
อืมสายวิชาการนะคะต้องค้นคว้าข้อมูลงั้นดิฉันต้องถามว่าพอใช้นวัตกรรมวัฒนชีวาเป็นระยะเวลานานแค่ไหนถึงเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงปัญหาที่บอกมา สามสี่ เรื่องนะเริ่มดีขึ้นคะ
จริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ จะแทบไม่น่าเชื่อเลย จริงๆไม่กี่วันนะคะ ก็จะเห็นผล
อืม
เห็นผลที่ชัดเจนที่สุดก็คือเรื่องการนอนที่บอกว่ามีปัญหาเรื่องของการที่ตื่นมาแล้วไม่สดชื่น ก็รู้สึกว่าเฮ้ย
ค่ะ
ทำไมมันสดชื่นขึ้นเนี่ย อะไรเงี้ย มันเป็นเพราะอะไร เอ๊ะ เมื่อคืนทำไมอะไรยังไงเงี้ย
คำว่าไม่สดชื่นได้ยินว่าก่อนหน้านั้นคือปวดหัวเลยแหละใช่ไหมคะนอนครบเลยหลายชั่วโมงแต่ตื่นมาแล้วมึนหัวผมมันทำงานต่อยากเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่กี่ไม่กี่สัปดาห์ไอ้ตรงเนี้ยหายไปเลยใช่ไหมคะ
ดีขึ้นอย่างเห็นชัดเจนค่ะ ขณะเดียวกันก็คือในเรื่องของความอึด
อืม ฮะ
อึดถึกทน
ทำไมทำไมมันเกี่ยวอะไรข้ามเป็นยาโดบเหรอคะคุณ
คือ คือในเรื่อง คือคือในเรื่องของการทำงานเนี่ยบางทีเราจะต้องทำงานต่อเนื่องขณะเดียวกันเราต้องขับรถไป
ค่ะ
ลงพื้นที่ในต่างจังหวัด
เออเออเออ
ประเภทแบบว่าจริงๆปกติเนี่ยเดิมเนี่ยไปจากกรุงเทพไปนครนครปฐมประเภทกำแพงแสนเลยเนี่ยก็แบบประเภทแบบ <laughs> ไม่ไม่ค่อยจะไปแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบเหนื่อยแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อเหนื่อยแล้วเพลียแล้ว
เออต้องต้องหยุดแวะปั๊มบ่อยๆแต่คราวนี้ปรากฏว่าเฮ้ยทำไมมันขับไปขับรถไปได้อย่างสบายอะไรเงี้ยเออไม่เพืลียไม่เหนื่อยไปอะไรเงี้ยก็อาจจะเรียกว่าอึดอะนะอะไรเงี้ยอ่ะ
อ ม อืมอืม
ขณะเดียวกันก็พอนอนดึกตื่นเช้ามาถึงแม้ทำงานดึกตื่นเช้ามาก็ปรากฏว่าเฮ้ยมันยังสดชื่นอ่ะเออ
อืมมีพลัง
มีพลังอ่าอ่า
ประมาณว่าเซลล์ทุกเซลล์ได้รับการปลุกให้เป็นสาวมากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยตอนที่ทานไปเนี่ยจะรู้สึกเลยอ่ะคือคือด้วยความที่แบบไม่คือรู้สึกเพราะตัวเองจะสังเกตสุขภาพของตัวเองตลอดเวลาคือหลังจากทานแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมาดูว่าเอ๊ะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมเราก็ยังอยากให้เห็นการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าระหว่างที่นอนเนี่ยรู้สึกเรารู้สึกเลยว่าเม็ดเลือดขาวของเรากำลังทำงานอ่ะ
อืม โอ้โหถ้าคุณจูใช้สองปีติดต่อกันนะมันต้องได้ผลแน่ๆถูกไหมคะถ้าไม่ได้ผลใครจะมานั่งทานกันแบบนี้เนาะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะผลเชิงประจักษ์ที่เห็นชัดๆมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ที่เห็นชัดๆเนี่ยก็คือเรื่องของเข่า
อืม
เข่าที่ปกติเนี่ยมันก็คือว่าจะมีปัญหาในเรื่องของการเดินขึ้นลงบันไดอย่างเช่น บี ที เอส หรืออะไรต่างๆเนี่ยปรากฏว่ามันสามารถขึ้นลงได้อย่างสบาย
ค่ะ แล้วมันยังก๊อบแก๊บเหมือนเดิมมะ
มันไม่ค่อยก๊อปไม่แก๊ปละ
อันนี้เสียงหายนะคะ
มันนิ่งเลย
<laughs> เสียงหายค่ะค่ะ
ค่ะ และนอกจากนี้เนี่ยในเรื่องของความสดชื่นนะปกติที่ตอนตื่นเช้ามาจะไม่ค่อยสดชื่นอะไรเงี้ยปรากฏว่านี่มันดีขึ้นทุกวัน
ค่ะ เอ้ยอันนี้เรื่องเรื่องใหญ่นะคะตื่นขึ้นมาแล้วแบบเฟรชมีพลังอ่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
สามารถทำอะไรต่างๆได้มากมายเลยเกินเกินกว่าที่เขาเรียกว่าอาจจะวัยหรือว่าในเรื่องของภาระที่เราต้องแบกเนี่ยปรากฏว่าเราทำอะไรได้เยอะแยะมาก
อืม
มันรู้สึกเต็มจากภายใน
โอ้โห
อ่า
แล้วไม่ทราบว่าจะได้ผลเหมือนดิฉันไหมนะคะคือเราสัมผัสได้ว่ามีความถึกมากขึ้นนะคะ
โอ้ตรงนี้เห็นชัดเจนค่ะ
อืม
อ่าสามารถทำงานต่อเนื่องขับรถเนี่ยไปไกลๆเนี่ยได้สบาย
ช่วงนั้นทำงานต่างจังหวัดเหรอคะ
ลงพื้นที่ตลอดค่ะ
อ่า
อ่าตั้งแต่ตอนเช้าเนี่ยสามารถทำงานได้แต่ตื่นมาตั้งแต่ตอนตีสี่อะไรเงี้ยทำงานจนถึงสามทุ่มเนี่ยได้เสียงสบาย
สมมุติก่อนหน้านั้นถ้าขับไปต่างจังหวัดพฤติกรรมเป็นยังไงคะ
ๆต้องแวะปั๊มบ่อยๆแล้วก็ขณะเดียวกันจะต้องแบบว่าเอามือชุบน้ำอะไรเอาน้ำเนี่ยมาลูบหน้าตลอดมันจะง่วงมันจะง่วงตลอดใช่
อ๋อเหรอ แต่ดิฉันว่าจุดที่เด่นที่สุดนะนั่นก็คือเรื่องย้อนวัย มีคนทักเยอะใช่ไหมคะว่าหน้าใสขึ้น
โอ้ เยอะมากค่ะไปตลาดอะชอบช้อปปิ้งตามตลาดเนี่ยแม่ค้าถามอุ๊ยไปทำอะไรมาคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ขอโทษนะคะวันนี้ลงรองพื้นหนาไหม
ไม่ค่ะ เบาๆค่ะเบาๆใช่
เบาๆใช่ไหมดิฉันขอดูใกล้ๆเออแต่ว่าผิวผิวคุณจูใสมากเลยเนาะเนี่ยเห็นชัดๆเลย
ค่ะ ค่ะ คือจริงๆปกติไม่ใส่รองพื้นนะคะอ่าเพราะว่าแต่ว่าวันนี้ออกอากาศก็นิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าจริงๆแล้วปกติจะไม่นั่นเลยก็คือหน้าตาจะสดใสแล้วถ้าเทียบเนี่ยเราไปดูกับเพื่อนอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยทำไมเพื่อนแก่วะ
อ๋อ นิดนึง ค่ะ อืมแล้วแล้วพอมีคนทักแบบนี้เยอะๆเกิดอะไรขึ้นกับเราคะ
มีความสุขค่ะมีความสุขแล้วก็ทำให้เรา
อืม
เออเขาเรียกอะไรอ่ะมันก็เติมเต็มในอีกด้านหนึ่งของเรานะถึงแม้เราปากเราจะบอกว่าเออไม่หรอกเราทานเพื่อสุขภาพนะแต่จริงๆลึกๆอ่ะแหมมีใครบ้างไม่อยากดูดีอะ
อืมแล้วก็ปัจจุบันนะคะคุณจูก็คือแนะนำคนเข้ามาเยอะมากแล้วก็เป็นหนึ่งในทูตสุขภาพของแอปโก้ด้วยเช่นกันเดี๋ยวคุยอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวยาวเกินนะคะไปละสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ